กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะ แนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรคำนวณเองนะคะเนาะสำหรับชุดวินนะคะก็จะมี 8 4 5 2 9 6 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 2 กับ 5 นะคะ เด่นไปที่ 2 กับ 5 นะคะ เราก็มาเจาะ 2 กันนะคะ ก็จะมี 2002 นะคะ 2442 2772 นะคะ 2992 นะคะ ถ้ามี 29 ก็เอา 26 ไปด้วยเนาะพี่น้องจ๋านะคะ ส่วนเด่น 5 นะคะ ก็จะมี 5445 5225 5775 นะคะ 5995 เอา 56 ไปด้วยนะคะ 56 ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 96 79 49 46 นะคะโอ้ยจะเขียนว่า 67 67 เอาเบิ้ลไปด้วยนะคะ นิดนึงเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะมี 88 99 44 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 54 29 20 69 59 56 นะคะสำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าห้องไลน์นะคะ อยากได้แนวทางธูปนะคะ ก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะกับแนวทางความฝันนะคะมาจริงๆนะคะ SODASA นะคะ 8805 นะคะ บริการ 99 นะคะสำหรับหมดโปรแล้วนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรเนาะถ้าหมดโปรก็จะเป็น 119 นะคะ ก็จะเป็น 119 นะคะ โอเคนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า